โอ้ย กินยาหมอบ่ซื่นนอนเลย กินยาแก้ภูมิแพ้กับแก้อักเสบ เพิ่นว่ามันเฮ็ดให้ง่วงนอน คลายกล้ามเนื้อแก้อักเสบ เพิ่นว่าตาตูบตาปู นอนบ่จักซื่น พ่อใหญ่ได้ไปปลุกมาเฮ็ดหมู มื้อนี้บ่มีบอดี้คีดอก
ต้องไปแล้วมื้อนี้หมูบ่มี
มีแต่โปรตีน
ให้ไปผู้เดียว
ไปได้อยู่หมูหน่อยนึงหั้นน่ะ
อะ
แต่ที่ก่อนข้อยก็บ่ได้ไปแล้ว อาทิตย์นี้ต้องไป หยุด บ่อยากหยุดหลาย มันอันนี้ เดี๋ยววันเสาร์ข้อยก็บ่ได้ไป ข้อยสิไปขายนำเจ้าดอกวันเสาร์พ่อใหญ่ ไปหาหมอพร้อม ไปหาหมอแล้วก็เตลิดไปขายของ หมอนัดวันเสาร์
หาหมอวันใด
วันเสาร์มื้อนี้
เจ้าสิฮอดนี่
มันตั๋วเพิ่นว่าวันเสาร์นะ ก็ไปหาหมอแล้วก็เตลิดไปขายของนำกัน จั่งบ่ได้กลับมา เสียเวลา เปลืองน้ำมันรถ นี่มีแต่อันนี้โปรตีน โปรตีนรสเบอร์รี่ สีออกสีชมพู แม่นอีหลี มันหวานนำเบอร์รี่ หวานผลไม้ หวานน้อยๆ เบิ่งตาตูบ บ่อยากตื่น กินยาหมอ มื้อแรกก็บ่ปานใดเดะ พอมื้อวานมื้อที่สองกินยามมื้อแลง โอ้ หลับบ่ฮู้เมื่อพร้อม ที่ก่อนข้อยหยุดแล้ววันศุกร์นะ นี่เลยสิไปใกล้ๆ นึง ไปก็เงียบคือเก่านั่นล่ะ แต่บ่กี่ไม้หักไป บ่อยากหยุดอยู่ อาทิตย์ก่อนก็หยุด แต่ว่ามาขายหน้าบ้านเพิ่น หยุดไปนะ แต่ขายหน้าบ้านเดือนหน้า มันบ่นัวเท่าโกโก้ ออกหวานหน่อยๆ เบอร์รี่ แต่ว่าโกโก้มันสิออกนัวๆ คือน้ำเต้าหู้ อันนี้มันคล้ายๆ อิหยังวะ คือจั่งนมเย็นบ่ หอมๆ คือจั่งนมเย็นจางๆ นะ มันสิบ่ข้นเท่าโกโก้ โกโก้ข้นกว่า แต่ว่ามันก็มีวิตามินซีเสริมนะ เจ้าของเป็นหวัดเป็นไอ ก็กินให้มันอันนี้ เสริมอย่างละนิดละหน่อยนั่นล่ะ เอาก็ได้ ยาหมอก็กิน